ว่าเดี๋ยวนี้ขอวันท่าไหวประนมก่อนนบนอกหลวงปู่ชอบผู้เพิ่นเป็นดังแก้วมณีช่วงส่องใสเพิ่นเปรียบได้น้ำแห่งอรหันต์ย้อนเพิ่นมีวัตตาทุกประการนี้แล้วเป็นคือแก้วไทยเฮาประดับใจไปทางใดมีแต่คนกล่าวอ้างชมส่อสรรเสริญท่านเดินตามรอยพระพุทธเจ้าท่านเดินตามรอยพระพุทธเจ้าที่พึ่งแห่งเราชาวพุทธธาราเจริญศีลธรรมปฏิปทาเจริญศีลธรรมปฏิปทากราบไหว้บูชาด้วยความสนิทใจ บำเพ็ญวัดปฏิบัติ บำเพ็ญวัดปฏิบัติจริยาวัดงดงามกว่าใคร หลวงปู่ขาวหลวงปู่แหวนแดนไกล หลวงปู่ขาวหลวงปู่แหวนแดนไกลคืออาจารย์ใหญ่ในปางก่อนมาหลวงปู่มันยืนยันวาจา หลวงปู่มันยืนยันวาจาหลวงปู่ชอบสังฆาคืออรหันต์อีกองค์คงเขตดาวไทยเล่าวแดนพลังทุดงดุงดันแดนดาวดังประสงค์เลาะเลียบทงเข้าป่าดงนาสิงสัจจาอ่อนย่อมดอมท่านในวังน้ำหน้าขี้นางใหญ่ก็ยังขึ้นนบน้อมหอมแท้แห่งธรรมเทพอยู่กำเน่าอยู่แดนสวงลงมาหายินดีดอมด้วยสอนด้วยให้ทำคุณยกใหญ่ยาเด็กขาดสติตั้งเตือนให้ยินต้องสอนถือต้องเป็นคนในตั้งต่อปฏิบัติถือข้อตามก้าวพุทธองค์สุขคงมั่นและปัญญาจังเกิดศีลธรรมนี้เริ่มเสริมให้จังประสงค์มั่นคงในทางศีลสัตย์ มั่นคงในทางศีลสัตย์จริยวัตรล้วนเป็นมรรคา วางตนวางใจวาจา วางตนวางใจวาจาเพ่งมรณานุสติฐานัง ธรรมะของท่านยิ่งใหญ่ ธรรมะของท่านยิ่งใหญ่ปฏิบัติแล้วได้พบไฟสองทางนำใจให้เดินสายกลางนำใจให้เดินสายกลางเห็นแนวทางพ้นภัยชีวามาวันนี้เลนหลานตันต่อที่ขอสืบพ่อขอตั้งนางไม้ขอสืบไฟสารทรงคำสอนศิษยาวันก่อนนำไปเกลือเอาไปเอื้อให้คนฟังบังเกิดปฏิบัติชอบชื่นชอบชื่นจังนี้หล่นลื่นไหล ลื่นไหลจังนี้หล่นลื่นไหลสมพ่อควรมวนมวนไว้ก่อนทอนี้แล้ว
พี่น้องเอ๋ยสุดสแนนเสียงโหวตกล่องกังบ้านข่าวดังประสานล่องเสียงนั่นบัดแห่งมวล ขอเชิญชวนพี่น้องมาฟังกันว่ากันแล้ว พี่น้องเอ๋ยเมืองสกลเฮานี่มีของดีอยู่หลายอย่าง สืบต่อไว้ว่าไล่ลางวัฒนธรรมมีอยู่หลาย ศิลปะปากมุ่นของได้เห็นย้อนอดีตเก่า เป็นคือคนผู้เฒ่าเพิ่นเฝ้ามรดกของดีสีสกลว่าสั่นแล้ว
โอ้ยละว่าได้ใจน้องสิขอเชิญนายเชื่อใจขอให้มาเที่ยวเมืองสกลเดือละแม่นบ้านน้องสิลองเว้าแม่นสู่ฟังเอามาไหนจ้าเอามาไหนจ้าน้องจะพาไปเที่ยวชมหากอายกายมายนเมื่อสกลแล้วจะอ่อนสอนไปชมภูผาและเมืองโบราณที่ตานครน้องละแสนสาวสกลนครเหมือนดังวิมานสกลนครเหมือนดังวิมานข้าเชิงชมผู้บานพระตำหนักผู้พานงามเลือจำน้องหาแน่ป่าสาพึ่งและสวยถึงสาวผู้ไทยยินมันในพุทธธรรมยินมันในพุทธธรรมมาดังคำขวัญของเมืองสกลตามหลักของพุทธองค์เคารพธรรมในพุทธองค์จากเมืองสกลถือมาแต่ก่อนแม่นอสอนที่ครองเปิงมาแม่นอสอนที่ครองเปิงบานสาวสว่างแดนดินเป็นอีสานขอลาไปก่อนให้พ่อแม่ได้ละแม่นพี่น้องพี่น้องนะพี่น้องพี่น้องนี่มันอยู่อยู่ในธรรมเอาพุทโธมาเป็นที่ตั้งเอาธรรมังมาเป็นที่เพิ่งเอาสังฆังเด้อเป็นหาแก้วและจังสิมันแม่นอยู่โดนพนันละนาคนไทยนาละนาคนไทยนาสว่างแดนดินสินอีสานสิบนิ้วกราบลาขอลาแล้ว ขอลา แล้ว
ครับขอเซเวอร์กับสว่างแดนดินศิลป์อีสานนะครับ ตัวแทนจากจังหวัดสกลนคร
อัน มามาจากจังหวัดไหนคะ
มาจากหนองคาย เอาขึ้นไปเชียร์สกลละเชียร์ไผ